สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวดินเบานะคะ ก็คือไม่บอกสูตรนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้สูตรไปกดไลค์แล้วกดไลค์แล้วก็กด
ซับ
subscribe ด้วยนะคะ
ไลค์ก็ขอเพียงแค่ 20 คนนะคะ แต่ไม่ต้องนะเท่านั้นก็ได้ 10 กว่าคนก็พอแล้วค่ะ subscribe ขอ 2-3 คนก็ดีใจแค่ไหนแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิด ทำตามที่เราขอเราจะสอนทำดินเบานะคะ เพราะว่าอันนี้เราทำเอง ไม่เชื่อน้องลองแผ่
นี่ค่ะมันจะเหมือนมากเลยค่ะ
เหมือนมากนะคะ นี่นะคะ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นดินเบานะคะ ยืด
พ
เวลายืดก็เหมือนนะดูเนื้อเนี่ยค่ะ
อ เนี่ยเนื้อมันเหมือนว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างใน พอเราทำเองมันอาจจะไม่เหมือนจริงนะคะ พอซื้อมันก็เป็นแบบนี้แต่ว่ามันจะไม่มีตะปุ่มตะปุ่มเหมือนนี้แบบนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ใช่นะคะ แล้วอันนี้มันก็เหมือนมากๆเลย แล้วก็พูดจริงๆเลยนะ สนุกกว่าของจริงด้วย จริงไหมน้อง
ใช่มากค่ะ เดี๋ยวจะมาจิ้มให้ดู พอจิ้มสลามมันจะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะนะคะ แต่อันนี้มันก็มีแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเพราะว่าสลามมันแจ๊ะมากที่สุดเลยค่ะ เรามาจิ้มให้ดูค่ะ
แต่ว่า อันนี้มันไม่ค่อยมีเสียงนะ เพราะว่ามันเป็นดินเบาดูนะคะ เนี่ยมันไม่มีเสียง
แต่พอฟังใกล้ๆเสียงดังมากเสียงไม่ค่อยดังหรอก มันดังของ
เสียงมันจะเหมือนแบบ
เนี่ยมันจะเจ็ดมันเหมือนแบบฟูบอะไรแบบนั้น
มันฟาเสียงมันนะคะ อย่างเงี้ย
มันไปกินเป๊ปซี่มามั้งค่ะ เสียงมันถึงฟาฟาฟา
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิด รออันเนี้ยได้ตามที่ขอพูดไปครั้งที่แล้วก็เดี๋ยวจะมา
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกนะคะ ขออภัย ก็จะสอนทำสูตร
เดี๋ยวจะมาสอนนะคะ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ